ดีค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับรัตจังสาวกับแม่เนาะรัตจังสไตล์รัตจังเนาะมื้อนี้ เห็นข้างหลังบ่พี่น้องเป็นหมู่บ้านเนาะมื้อนี้มาเล่นน้ำเอื้อยเนาะเป็นเอื้อย ที่ฮักเนาะที่เขาเมตตารัตจังอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็สนับสนุนรัตจังตลอดเวลาสนับสนุนทุกอย่างนะคะแล้วโอ้น่าสิเป็นทาวน์โฮมเนาะ ไปแล้วบ้านเป็นหลังพี่น้อง นี่ มุมของบ้านกระเพิ่นกะหาจัดมุมสวนเนาะเป็นมุมต้นดอกไม้ เล็กๆเนาะ จัดบ้านได้งามแฮงพี่น้องเป็นมุมเล็กๆของ ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ แคนตัดเนาะน้องก็น่าสิเป็นมัก สะสมเนาะเป็นของแบบออกโบราณเนาะ <laughs> สวยงามพี่น้อง มันนี่ก็ติดตั้งหลังคาเนาะติดตั้งหลังคาใหม่ก็บ่ฮ้อนเลยก็บ่ ถือฝนนำไปเข้าไปเบิ่งในบ้านกันเนาะพี่น้องเนาะ ชิว เย้เจอใครเนี่ย เจอใครเนี่ยสวัสดีน้องแพรค่ะเจอน้องแพรเนาะกำลังมีความสุขกับการเบิ่ง การ์ตูนพี่น้องอันนี้ก็เป็นมุมภายในบ้านเนาะ บ้านบกกว้าง ใหญ่แห้งก็มีน้องฝนนะคะมาเป็นเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นมุมโปรดของเด็กน้อยนะครับการ์ตูน
นี่คือ กัมมี่แบร์จากลู่วิ่งยังไง
ก็มีของเล่นเต็มอยู่เอามา ให้น้องแพรได้เล่น <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง รอบๆบ้านเนาะพี่น้อง ดูรอบๆบ้านในเจ้าของบ้าน <laughs> บ้านหลังว่าไง บ้านสวยๆของพี่สุกัญญาเนาะ มาหาเจ้าของบ้านดีกว่ามีอะไรให้หนูกิน <laughs> วันนี้มาเที่ยวนะคะอยู่ที่ไหนเนาะประชาอุทิศเนาะเดี๋ยวแสไปเบิ่งบริเวณรอบนอกเนาะแต่นี้ขอให้ดูบริเวณข้างในอันนี้ ไอดอลนะคะประสบความสำเร็จในชีวิต เนาะ วันนี้มาฝากท้อง กับเขามีประมาณนี้แหละ <laughs> กินอินแล้ว อันนี้จะเป็นน้องฝนสวัสดีจ้า ค่ะมาเที่ยวบ้านพี่สุกัญญาเนาะ น้องแพร เด็กหน่อยมากหลายมวนหลายพี่น้อง
หากเรียนคราวนี้จะช่องดู
มีของเล่น
งานเครื่องสำอางขึ้นในวันนี้
มีของเล่นนะพี่น้องเนาะร้านกันนั่งนี้จะเป็นบริเวณทีวีมุมครอบครัว
อย่างนี้ก็หมายความว่าถึงเวลาสำหรับป๊อปคอร์น challenge แล้วสิ
ภาพสีมืดๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นของเล่นเนาะเอามาให้เด็กหน่อยเล่นเนาะบ่หันสีไห้เด้อพี่น้อง
แต่วันนี้มีแต่ป๊อปคอร์น
นอนเล่นสบายจังเลยน้องแพร
ป๊อปคอร์นชีสเย็น
น้องแพรนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะ
แบบนี้กิน
กี่กันไปดูด้านบนกันพี่น้อง ไปดูด้านบนกันนะคะอันนี้จะเป็นลิ้นมังกรเดี๋ยวรัดจังเคยอยากได้อยู่ มีแมวน้อยโตเร็วคักเลยถ่ายรูปหน่อย มีแมว บ้าน รีวิวบ้าน เบิ่งได้ก่อนเนาะเบิ่งดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำสวยรักจังอยากได้ดิ มันจะเป็นมุมดอกไม้เนาะ ไปดูห้องนอนกัน เป็นรีวิวเนาะมารีวิวเพื่อนเอื่อยเนาะ อันนี้ ผู้ใดมีความตั้งใจก็ได้เด้อเฮือนหลังงามๆเนาะบ่เกินความสามารถเนาะ บ้าน ถึงสิผ่อนแต่ว่าก็มีโอกาสเบิดเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยาก ได้บ้านก็ผ่อนบ้านกับผ่อนห้องเช่าก็บ่ได้ต่างกันใดแต่ว่าผ่อนบ้านสิมีบ้านเป็นของเจ้าของเองเนาะในอนาคต ภายใน10หรือ15ปียะ30ปีเนาะแล้วแต่ภายสิ ผ่อนอยู่เนาะแต่ว่าเราผ่อนห้องเช่าเนาะจ่ายก็จ่ายทุกเดือนแต่ว่าบ่มีบ้านเนาะแต่ว่าเราผ่อนบ้านก็ ถึงเวลาก็เป็นบ้านของเราเองเนาะถึงราคามันอาจสิสูงไปแน่อาจสิลำบากไปแน่ก็บ่ได้ต่างกันจาก การ เช่าห้องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นห้องเจ้าของบ้านโอ้ยเตียงนอนงามแท้ เตียงนอนในฝันเนาะรัดจังก็อยากได้แบบนี้คือกัน <laughs> มีห้องแอร์เนาะเป็นห้องกว้างน่าจะประมาณ3เมตร3คูณ3คูณ4เมตรเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห้องพระเนาะพี่สาวจัดห้องพระได้งามแล้วก็เรียบร้อยแห้ง เป็นโซฟา เป็นบ้านเป็นห้องเล็กๆเนาะแต่ว่าน่าอยู่แห้งพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดใหญ่หรูหรา พอได้อยู่ก็พอแล้วเนาะ อันนี้เป็นมุมเด็กๆโอ้ยมากหลาย <laughs> อันนี้เป็นมุมนาฬิกาชีวิตนั่นแหละ เป็นนาฬิกาชีวิตเนาะเป็นลูกเป็นหลานเนาะ ผู้ใดก็เอาไปเป็นแนวทางได้เด้ออันนี้น่าจะเป็นแมกนัม ตอนเล็กน้อยแล้วก็เป็นรูปครอบครัวของเพื่อนเองเนาะ ก็มาจัดเป็นวงเวียนมีหลาน3คน ขออนุญาตหนีจากของเจ้าของบ้าน <laughs> สวยงามมัน ห้องก็สิประมาณนี้เนาะมีห้องพระมีรูป แค่นี้ก็พอแล้วเนาะชีวิตของเราเนาะบ่ต้องเอา อย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็ถือว่า หรูหราแล้ว นี่ก็เอิ้นน่าสิเป็นทาวน์โฮม นี่สิเป็นเจ้าของบ้านภูมิดีจ้าภูมิใจมากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นห้องนอนเล่าหันที่รีวิวไปบางหันหนึ่งเนาะวันนี้เราก็มาเปิดบ้านให้ส้มเนาะสำหรับ ใครที่ทำงานเนาะสำหรับใครที่ทำงานหรือคนที่ทำงานเนาะก็มีโอกาสก็ลองมองหาบ้านเนาะที่ว่าที่ตั้งใจเสียอาศัยอยู่ในกรุงเทพเนาะก็มาหาผ่อนบ้านกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะจ่ายห้องเช่าก็จ่าย10ปี20ปีก็ยังเป็นบ้านเช่าเนาะแล้วก็เราก็เสียเงินคือกันแต่ว่าถ้าเราผ่อนบ้านหรือว่า ผ่อนทาวน์โฮมเนาะสักมือหนึ่งมันก็อาจสิเป็นของเฮาเนาะหรือว่าถ้าเฮาผ่อนบ่แล้วเฮาก็ยังมีโอกาสขายทอดตลาดไปได้เนาะแล้วเฮาก็สามารถเอาเงินเนาะไปลงทุน อีกได้เนาะพี่น้องเนาะลงมาแล้วพี่น้อง <laughs> ลงมาแล้วพุ่นนะ ภาพมุมกว้างพี่น้องบ้านนายอยู่แห้งเด้อพี่น้องเนาะบ้านหลังบ่ใหญ่แต่ว่าอบอุ่นเนาะ ติดแอร์ นาฬิกาอันนี้สาวฝนมาเป็นหมู่เนาะ <laughs> น้องแพรก็มีความสุขพี่น้องเอ้ยแต่มาอยู่บ้าน <laughs> สบายเลยกำลังเขินเนาะ
ฉันหมายถึงเท้าแน่
อันนี้เป็นมุมน่าจะเป็นมุมทำงานเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนอันนี้เขาจัดเองนะ อันนี้ลูกชายแกทำเองนะคะสวยมาก
เย่สนุกจังเลย
ใส่ประมาณน่าจะเป็นแค่หลักพันเด้อพี่น้องในสันกระจกเนาะเขาเรียกว่าสันกระจกเนาะเขาซื้ออุปกรณ์เองเนาะซื้อก็เป็นซื้อมือสองนำก็มาจัดเป็นมุมเล็กๆของครอบครัวเนาะส่วนตัวนี้เป็น วอลเปเปอร์นะติดเองเลย
ไม่ได้เอาของป๊อปคอร์น
อันนี้เป็นมุมทำงาน มุมทำงานมุมเก็บของมุมตู้ยาจัดบ้านได้เรียบร้อยแห้งพี่น้อง อันนี้ก็จัดหิ้งพระไว้เนาะ
ป๊อปคอร์นทอดจากอบไฟร้อนๆยาวไมโครเวฟป๊อปคอร์น
เป็นมุมทำงาน มุมเก็บของใส่เนาะเป็นมุมเล็กๆใต้บันไดพี่น้องอันนี้จะเป็นห้องใต้บันไดเนาะ สำหรับ มุมทำงานของครอบครัวเนาะหัวหน้าครอบครัว นี่อิจฉาน้องแพรจังเลย สบาย
ไมโครเวฟสัก3 นาที
จัดแบบเรียบๆมุมกินข้าวเนาะ เดี๋ยวไปดูในครัวนิดหน่อยเนาะ บ้านสวย น่าอยู่เล็กๆกระทัดรัด <laughs> มุมเก็บของพี่น้องจัดของเรียบร้อยแห้ง เอ้ยเอ้ย นี่อันหน้าต่างทะลุกันได้พี่น้อง หอมๆเนาะ จัดบ้านสวยเรียบๆราคาเท่าไหร่กันเนี่ย เป็นคุมมุมครัวเล็กๆเด้ <laughs> จัดบ้านได้เรียบร้อยแห้งพี่น้องอันนี้จะเป็นมุมทำกับข้าวเนาะบ่กว้างบ่ใหญ่จนเกินไปเนาะ กำลังดีสำหรับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง